มีคอมเมนต์บอกว่าตัวนี้ไม่เห็นดีเลยตั้งกระทะตั้งนานไม่เห็นร้อน วันนี้ผมมีคำตอบ เพราะตัวนี้ไม่ใช่เตาไฟฟ้าธรรมดา มันเป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้า ดังนั้นกระทะหรือหม้ออะไรก็ตามที่ไม่มีส่วนประกอบของเหล็ก มันจะไม่เหนี่ยวนำความร้อนส่งผลให้กระทะไม่ร้อนนั่นเอง ข้อดีของเตาแม่เหล็กไฟฟ้าที่ต่างจากเตาไฟฟ้าธรรมดาก็คือผมคิดว่ามันปลอดภัยกว่า ในส่วนตั้งอะถ้าเรามือไปจับอะมันจะไม่ร้อน แต่ส่วนนี้เขาไม่แนะนำให้ทำอยู่ดีนะ เตาที่ผมใช้เนี่ยยี่ห้อ electrolux รุ่น อี ที ดี ยี่สิบเก้า เค ซี มันมีฟังก์ชันที่ผมชอบมากอีกอย่างก็คือพอเราเปิดเตาแล้วแต่ว่าเราไม่ได้ตั้งอะไรไปข้างบนเนี่ยเครื่องมันจะมีเสียงเตือนออกมาเป็นจังหวะและประโยชน์อีกอย่างของฟังก์ชันนี้ก็คือ ถ้าหากเราเอากระทะหรือหม้ออะไรก็ตามที่ไม่มีส่วนประกอบของเหล็กไปตั้ง มันก็ยังเตือนเพราะว่าตัวนี้ไม่เหนี่ยวนำความร้อนพอไปจับหม้อนั้นมันก็ไม่ร้อนเหมือนในคอมเมนต์เลยผมลองเอาจานเมลามีนไปตั้ง ซึ่งตัวนี้ไม่มีเหล็กเป็นส่วนประกอบเห็นไหมมันจะร้องจับแล้วไม่ร้อนตัวอย่างที่สองเป็นถ้วยสเตนเลสพอไปตั้งเห็นยังมันไม่ร้องแสดงว่าตัวนี้นำความร้อนได้จับถ้วยแล้วร้อน แล้วตัวอย่างที่สามกระทะเคลือบที่มีเหล็กเป็นส่วนประกอบพอไปตั้งเห็นไหมครับตัวนี้มันไม่ร้อนและมันนำความร้อนได้แสดงว่าเราใช้ทำอาหารได้นั่นเอง
ต้องซื้อกระทะที่ใช้กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าได้เท่านั้น
จากประสบการณ์ที่ใช้จริง electrolux ETD ยี่สิบเก้า เค ซี เตาแม่เหล็กไฟฟ้าตัวนี้ผมชอบมาก เพราะมันปลอดภัยใช้ไม่เคยมีปัญหาแถมราคาน่ารัก สนใจสินค้ากดที่ตะกร้าหรือลิงก์ในเม้นต์ได้เลย